นะคะ วันนี้แม่แก้วจะพามาเอามะม่วงออกจากถาดกันนะจ๊ะ มาชมกันเลยค่ะ เศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็กรีดออกกันแล้วนะคะ เราเอาออกก่อน ขั้นแรกเลยค่ะ เรากรีดก่อนนะคะ ถาดหนึ่งนี้เราจะกรีดประมาณ 12 ชิ้นนะคะ กรีดให้ทั่วเลยค่ะ มันจะประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณตัวเนี่ย เราก็ถ้าคนที่ยังไม่ชำนาญ ก็ใช้ตัวใส่ในวัดได้เลยนะคะเนี่ย วัดประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะพอดี พอเรากรีดเสร็จแล้วเราก็ กรีดให้รอบเลยค่ะ รอบสี่ด้าน รอบสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ ถ้าคนที่ยังไม่ถนัดนะคะ ก็คือก็ใส่ออกก่อน ดึงออกไปก่อนค่ะหนึ่งแผ่น ดึงออกไปก่อนเลยหนึ่งแผ่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็สะกิดนิดนึง แล้วเราก็ใส่ค่ะเนี่ย แต่ถ้ามุมเนี้ยเราต้องดึงค่ะ เพราะว่ามันเป็นร่องนะคะ เพราะว่าขอบถาด มันเป็นร่องค่ะ นี่เลยจ้า ขอบถาดมันเป็นร่องแล้วก็ดึงก่อนค่ะ เพราะถ้าเราใส่ไปเลยมันเสีย นี่ค่ะ พอทีนี้เราก็ใส่ได้เลย เห็นไหมคะ ถ้ามันตกร่อง มันตกร่องปุ๊บมันจะขาด ถ้าคนที่ยังไม่นั่นก็เนี่ยค่ะ ดึงออกมาก่อนแล้วก็ค่อยใส่ นี่เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะนี่จ้ะ ลองไปทำกันดูค่ะ มันไม่ยากค่ะ มันไม่ยากนะจ๊ะ แค่เราทำบ่อยๆค่ะ มันก็จะชำนาญเอง เราทำบ่อยๆ มันก็ชำนาญเองค่ะ นี่ค่ะ ติดติด ติดติด นี่ค่ะ อันนี้ขอบถาด เห็นไหมคะ